สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะอยู่กับคุณสำราญลอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะสวัสดีวันแห่งความรักค่ะพี่สำราญค่ะวันนี้ใส่สีชมพูวันวาเลนไทน์
สวัสดีครับ วาเลนไทน์ โอ้ขออภัยลืม
ไม่เป็นไรแต่เอาล่ะประเด็นข่าววันนี้เรื่องแรกจับตาเรื่องอะไรดีคะ
โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชมสนใจเรื่องรัฐธรรมนูญเอาไว้ตอนท้ายนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าคว่ำไปเรียบร้อยแล้ว
หา
ไม่ครบองค์ประชุม
วันนี้นะคะ
จบไปแล้ว
ล่มแล้วเหรอ
ล่มไปแล้วเดี๋ยวตอนท้ายรายการค่อยขมวด
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เรื่องร้อนๆที่ผู้คนอยากรู้ที่สุดตอนนี้นี่ ปฏิบัติการทะลุซอยของบิ๊กโจ๊กนะ
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนี่ มันเป็นเพราะอะไรคุณหมิวนะ
ค่ะ
วิเคราะห์กันไม่ถูก วันนี้ต้องใช้บริการของท่านนี้อีกสักครั้งหนึ่ง
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านเสรีครับ
ครับสวัสดีครับ
ข
พี่สติครับ
อใช้บริการอีกท่านเสรีพิสุทธิ์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เหรออ๋อครับครับ
คนยังงงว่า ทำไมบิ๊กโจ๊กปฏิบัติการทะลุซอยครั้งนี้มันมีอะไรเป็นเบื้องลับเบื้องหลังบ้างครับ
เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคน อัดคลิปแล้วก็มาปล่อยคลิปนะ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าเขาดูสภาพกันว่านั่งคุยกัน3 คนนะ คนหน้าที่จะทำ มากที่สุดก็คือสุรเชษฐ์นะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จริงเท็จยังไงก็ไม่รู้มันก็ต้องพิสูจน์กันนะ
ครับ
ก็เพียงแต่ว่า สุรเชษฐ์เดิมเนี่ยเขาเคยร้องคุณสุชาติ นะ ว่า
ใช่
ขาดคุณสมบัตินะให้เขาพาไปพบมาบิ๊กป้อมนะตอนแต่งตั้งเป็น
ปปช
ในปปชนะ
ครับ
เหตุที่ร้องเนี่ยนะก็เพราะว่า เขามีเรื่องอยู่เขาก็ไม่อยาก ที่จะ ให้เป็นคุณสุชาติเป็นภัยกับเขาไงก็ร้องโดยไปล่าชื่อประชาชน 20,000 ชื่อแล้วไปยื่นต่อสภาประธานสภาไว้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นว่า ปัจจุบันเนี่ยคุณสุชาติได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นประธานปปช
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นประเด็นไหม นี่ผมก็คิดเอาเองนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าคุณสุชาติเป็นประธานปปชคุณสุรเชษฐ์ก็ห่วงตัวเองก็เหมือนกันว่าเอ๊ะ จะมีปัญหาไหมไอ้เรื่องคดีความที่เขายังค้างอยู่นะถึงแม้ว่าชั้นอนุเนี่ยนะ
จะปลอดภัยไหม
จะผ่านไปแล้วก็ตามแต่มันจะเข้าการพิจารณาต่อประธานปปชจากกรรมการปปชต่อไปเร็วๆนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะ ความจริงเนี่ยนะ ตัวประธานจะเป็นยังไงเสียงเดียวเนี่ยนะมันก็ไม่สามารถที่จะไป โน้มน้าวหรืออะไรกรรมการก็ได้แล้วกรรมการจริงๆเขาก็ต่างคนมีที่มาที่ไปมีเกียรติประวัติมีศักดิ์ศรีกันอะไรต่างๆเนี่ยจะมาฮั้วกันถ้าพยานหลักฐาน
อืม
มันไม่ถูกต้องครบถ้วน จะมีมูลก็มีจะดำเนินคดีจะไม่มีก็ไม่อย่างเงี้ยผมว่า มันจะไปโน้มน้าวกันไม่ได้อะนอกจากพยานหลักฐานชัดเจนเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าสุรเชษฐ์ไม่น่าจะเป็นห่วงหรอก
อืม
มาถึงขั้นนี้แต่ว่า ผมไม่เป็นห่วงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นห่วงก็ได้ถูกไหม
ครับ
ใช่ไหมเขาก็เลย
ชั้นอนุนี่ ชั้นอนุท่านเสรีได้
ไม่รู้จะมี
ชั้นอนุท่านเสรีได้ข่าวยังไงบ้างครับอนุกรรมการนี่เขา
อะไรนะ
ชั้นอนุกรรมการนี่คดีของบิ๊กโจ๊กเป็นยังไงบ้างครับเท่าที่ฟังมา
ก็เห็นว่า กรรมการ บอกว่าไม่มีมูลไง
อ๋อ
ให้ยุติเรื่องให้ยุติเรื่อง
อืม
ทีนี้มันจะต้องยุติจริงๆมันก็ต้องไปที่เข้ากรรมการอีก
อ๋อครับครับ
นี่กรรมการมันก็กลายเป็น
อืม
ว่าเพิ่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้
ครับ
คุณสุชาติเป็นไงแล้วตัวเองก็เคยร้องคุณสุชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นห่วงก็เลยที่ไปพบอาจารย์วันนอร์วันนั้นก็
แล้ว สัม ใช่
จะไปถอนด้วย
อ๋อ
ถูกไหมตามข่าวนะจะไปถอน
ตามข่าวตามข่าว
ไอ้คำร้องนะ
อ่า อืม
แต่อาจารย์วันนอร์เท่าที่ผมฟังจากข่าวสารเนี่ยว่า ถอนไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ
เมื่อยื่นมาแล้วเนี่ย สภาจะต้องพิจารณา ว่าเอ๊ะมันมีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อืมอืม ครับ
ความจริงตรงนี้ ผมว่า อาจารย์วันนอร์ก็อาจจะคลาดเคลื่อนต่อข้อกฎหมายนะ
อืม ครับ
เพราะว่าเมื่อ เขาล่ารายชื่อมาเนี่ยนะ20,000 รายชื่อเนี่ยปกติเนี่ยสสในสภา1 ใน 3เนี่ย นะครับ
ครับ
นะ ยื่นเหมือนอย่างผมเคยยื่นลองผ่านสภาเรื่องกรณีคุณศิระเนี่ยคุณสมบัติไม่ครบไงใช่ไหม ผมก็ให้สสลงชื่อกันเมื่อลงชื่อกันแล้วนะสภาเมื่อตรวจรายชื่อถูกต้องลายเซ็นถูกต้องนะ ก็ต้องส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อืม
ไม่ใช่สภาไปวินิจฉัยเอง
ครับครับ
ใช่ไหม
อืม
สภาไม่มีอำนาจที่จะวินิจฉัยในกรณีที่สุรเชษฐ์เขา ไม่ได้เป็นสสก็ไม่สามารถเอารายชื่อสสได้ก็ไปเอารายชื่อประชาชน 20,000 รายชื่อมายื่น
ให้ไป
ต่อสภาเนี่ยนะ
ให้ส่งศาลฎีกาอืม ครับ
สภาเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ตรวจสอบว่าครบถูกถ้วนถูกต้องไหม
ฮะ
ไอ้ 20,000 รายชื่อเนี่ยนะมีที่มาที่ไปอะไรบัตรประชาชนนะรับรองนู่นนี่นั่นอะไรถูกต้องไหมมีตัวตนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
ตรวจสอบเสร็จแล้วก็ต้องมีหน้าที่ส่งไปดำเนินการตามกฎหมายสภาไม่มีหน้าที่ที่จะมาชี้ผิดถูกเองใช่ไหม
ท่านเสรีครับด้วยความเคารพครับตอนนี้นี่ท่านเสรีพิสุทธิ์คิดว่าเป้าหมายของบิ๊กโจ๊กนั้นพุ่งไปที่ประธานปปชเป็นหลักใช่หรือไม่ ใช่ไหมครับ
ก็ ควรจะอย่างนั้นนะคือ
อ่า
เขา เคยยื่นแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็จะมายื่นขอถอนไง
ใช่ใช่ แล้วเขาจะมายื่นซ้ำอีกทีในสัปดาห์หน้าเขาประกาศเมื่อวานนี้
ถูกไหม คือตอนนี้มันเป็นประเด็นมาอีกแล้วใช่ไหมว่า
อ่า ใช่
มีข่าวกล่าวหาเขาเป็นคน ไป บันทึกเทปใช่ไหมอัดเทปไว้แล้วก็ไปปล่อยเปิดอะไรต่างๆทำนองนั้นนะ
อืม
ซึ่งไอ้ผมดูข้อนี้นะ มันทำได้ไม่ทำได้คืออย่างเงี้ยดูในกฎหมายอาญาทั่วไปมันก็ไม่มีนะ
ครับ
ลักวิ่งชิงปล้นฆ่ากันนะลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีไอ้เรื่องอัดเทปจะเข้าพรบคอมนะมันก็ไม่ใช่เป็นข้อความมันเป็นเท็จอะไรต่างๆนะ
อืม ครับ
มันจะผิดอะไรมันน่าจะผิดว่าไปละเมิดเขาเปล่า ถ้าใช่นะถ้าสุรเชษฐ์เป็นคนทำก็ไปละเมิดเขาเนี่ยนะ
ใช่ใช่ อืม
ก็มันก็เป็นเรื่องทางแพ่งอะไรต่างๆไปนะครับ
ฮะ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็เป็นผลของการที่จะต่อสู้เรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ความจริงเรื่องสุรเชษฐ์นะ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ย หากศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าคำสั่งกิจรัฐไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ
ครับ
สุรเชษฐ์ก็กลับมาเป็นผบ.เลยไอ้ตรงเนี้ยนะถึง
อืม
จะถูกชี้มูลว่ามีความผิดถูกไหมมีความผิดตามที่ไม่ร้องทุเรียนไปมีเส้นเงินอะไรโยงใยไปถึงบิ๊กโจ๊กเป็นการทุจริตปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบไปถึงแม้ปปช.ก็จะสั่งมีมูลดำเนินคดีก็ตามนั้นก็ไปอยู่ที่อัยการอีก
ครับ
นะ
อืม
แล้วจะไปศาลอีกอะไรต่างกว่าจะพิสูจน์ว่าผิดถูกเลยไม่อีกนานเลย
อืมอืม ครับครับอืม
นะ ไอ้ประเด็นที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยมันสำคัญมันจะได้กลับไม่ได้กลับเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าคนก็เป็นห่วงนะ
ซึ่งตรงนั้นมันจบไปแล้วเนี่ยครับ ที่ศาลปกครองสูงสุดจบไปแล้วใช่ไหมท่านเสรีพิสุทธิ์จบไปแล้วเนี่ย
ยังไม่จบ
เหรอ
ยังอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดอยู่ฮะรอวินิจฉัยอยู่นั่นเอง
ก่อนหน้านี้เป็นศาลปกครอง
อืมอืม
เอ๊ะในมุมท่านเสรีเนี่ยคิดว่าบิ๊กโจ๊กอยู่ในห้องนั้นไหมคะ
อยู่ที่ฮะก็ไปพบเนี่ย
แต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าไปคนละวัน
ใช่ไหมแล้วเป็นคนพา
บิ๊ก
คุณสุชาติไปพบด้วย
บิ๊กโจ๊กภาคเศษว่าเขาไปพบจริงแต่คนละวันนะท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านเสรีพิสุทธิ์เชื่ออะไรครับเชื่อใครดีครับ
ผมคืออย่างนี้ผมก็ฟังคนนู้นพูดคนนี้พูดก็ต้องเชื่ออาจารย์วันนอร์ไว้ก่อนที่ว่า
อ่า
ไอ้คนที่การจะมาพบเนี่ย สุรเชษฐ์เป็นคนติดต่อมา
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็อาจารย์วันนอร์ความจริงก็จะไม่ได้เข้าพบด้วยเพราะว่ามันไม่ได้มีกิจการงานอะไรต่างๆมันเกี่ยวข้องกันนี่ใช่ไหม
อืม อืม
แต่ก็อ้างคนใต้ ใช่ไหม
อ่า
แล้วอาจารย์วันนอร์แกก็อยู่ยะลาหรือไงเนี่ยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ค่ะ
แกคงคนใต้เหมือนกันนะแล้วก็เมื่อขอมาครั้งที่สองครั้งที่สามก็เลยให้เข้าพบ
อืม
ก็เลยพบก็ไปหนีบคุณสุชาติมาด้วย
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
เป็นลักษณะอย่างนั้นนะก็ไม่รู้ว่า สุรเชษฐ์ไปพาคุณสุชาติมาเนี่ยนะ มาพบเนี่ยได้คุยอะไรกับคุณสุชาติไหมคุยว่าเดี๋ยวจะถอนเถินเรื่องอะไรเปล่าผมไม่รู้นะแต่คุณสุชาติก็มากับสุรเชษฐ์ทีนี้
ครับครับ
อาจารย์วันนอร์ก็ผมฟังดูอาการก็ฉุนเหมือนกันคุณเนี่ยมาพบเนี่ยปกตินะ
ฮะ
ใครจะมาขอพบหรือแม้แต่คนมาพบผมอะไรต่างๆนะคุณมาพบนะ ก็ควรจะแค่เฉพาะมาคนเดียวเนี่ยนะ
อืมอืม
ไอ้บางทีคนไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมี
ครับ
พิธีการมารยาทมาพบผมขอมาพบมันเอามาสัก10 คนอย่างเงี้ยโอ้
ครับแต่ถ้าเป็น
หรือมาบางทีมาตอนเที่ยงเลยเนี่ยโอ้ยแล้วจะ รับเลี้ยงดูแลยังไงวะจะกินข้าวไม่ได้เตรียมไว้อะไรเงี้ยนะ
ถ้าเป็นท่านเสรีพิสุทธิ์โดนอัดเทปสมมุติอย่างนี้นะอย่างกรณีถ้าเปลี่ยนจากวันนอเป็นเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะจะรู้สึกยังไงครับ
คน ครับ แม่มันก็ต้องโกรธสิใช่ไหม
โกรธ
แต่เราจะดำเนินคดีเขาตามกฎหมายได้แค่ไหนเพียงไร
อ่า
นะนั่นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
นะทีนี้ ตอนนี้ก็ ถ้าดำเนินคดีก็อย่างที่ผมพูดไว้มันเป็นเรื่องแพ่ง
ครับ
นะ
อืม
เรื่องแพ่งก่อนเรื่องอาญาเดี๋ยวค่อยไปหากันทีหลังอีกทีว่าจะเอายังไงดีใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้สุรเชษฐ์เขาก็ ถ้าเป็นข้าราชการอยู่ก็ยังดำเนินการทางวินัยได้ถูกไหม
อืมอืม
ตอนนี้มันก็ ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ใช่ไว้ก่อนไว้ก่อนนะ
ใช่ อ่า
มันก็จะดำเนินการทางวินัยก็ไม่ได้
ท่านผู้ชมถามว่าท่านเสรีพิสุทธิ์เชื่อหรือไม่ว่า
ถูกไหม
ถ้าบิ๊กโจ๊กหลุดจากปปช.ออกมาได้นี่นะ จะเป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้เขากลับ comeback ไปเป็นตำรวจอีกทีหนึ่ง อีกโอกาสหนึ่ง
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวที่ผมพูดไงนะว่าเกี่ยวกับที่ศาลปกครองสูงสุดเป็นหลัก
ไม่เกี่ยวนะ อยู่ตรงโน้น ครับครับอืม
ใช่ไหม ประเด็นที่เขาฟ้องไปศาลสูงสุดว่ากิจรัฐเนี่ยออกคำสั่งให้เขาออกจากราชการไปก่อนไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับครับ
ถูกไหมหรือว่าตอนนี้ก็เห็นข่าวเหมือนกันสุรเชษฐ์ไป
ไปฟ้องโรงพัก
ดำเนินคดีต่อกิจรัฐ
ใช่
ที่ศาลอาญาทุจริตนะ
ค่ะ
อ่า
ผมยังมองว่าเร็วเกินไปเลย นะ
อ๋อ
ยังไม่ควรฟ้องหรอกปล่อยให้ศาลปกครองมีคำสั่งมาก่อน
อืม
ถ้าศาลปกครองมีคำสั่งว่า กิจคำสั่งกิจรัฐไม่ชอบด้วยกฎหมายนะทีนี้ฟ้อง
สุด
ง่ายเลย
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าไปฟ้องก่อนอย่างเงี้ยนะโดยยังไม่มีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะ
ครับ
ไปถึงศาลอาญาก็ไม่รู้พยานหลักฐานที่นำสืบกันได้แค่ไหนยังไงสมมุติศาลอาญายกฟ้องนะ
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
มันก็จะไม่เป็นคุณกับสุรเชษฐ์ถูกไหม
อ๋อครับ
ใช่ไหม
มองมอง
นั่นรอไว้ก่อน
มองจาก มองจากประสบการณ์ของท่านเสรีพิสุทธิ์คิดว่า จะมี แมวชีวิตที่10ไหม ท่านบิ๊กโจ๊กนี่
คือผมดูติดตามข้อเท็จจริงมาตลอดและเคยพูดตลอดพูดไว้ตลอดเลยว่าคำสั่งกิจรัฐนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับครับ
นะประเด็นที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเริ่มหัวเลยก็คือ นายกเนี่ยเศรษฐาก็เลยเขาเอาทั้งสุรเชษฐ์ทั้งต่อศักดิ์ไปช่วยราชการสำนักนายกใช่ไหม
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นสุรเชษฐ์เนี่ยไม่ใช่ผู้ใต้บัญชากิจรัฐ กิจรัฐไม่สามารถมาตั้งกรรมการสอบสวนวินัยสุรเชษฐ์ได้ผู้ที่จะตั้งกรรมการสอบสวนสุรเชษฐ์หรือทำไงกับสุรเชษฐ์ได้ก็คือนายกรัฐมนตรีแต่นี่กิจรัฐเนี่ยผมไม่รู้ว่าพลาดอีกท่าไหนไปออกคำสั่งซะก่อน ออกคำสั่งตั้งกรรมการ
อืมอืม ครับ
สอบสวนวินัยร้ายแรง สุรเชษฐ์
ครับ
แล้วก็ไปหานายก บอกว่าผมตั้งกรรมการสอบสวนแล้วขอตัวสุรเชษฐ์กลับ นายกก็ทำหนังสือส่งตัวกลับในคำสั่งนะยังอ้างคำสั่งกิจรัฐเลยว่าตั้งกรรมการสอบสวนสุรเชษฐ์แล้วก็เลยส่งตัวกลับ
อืม โอเค
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญเลยว่า
ครับ สำคัญครับ
คุณเนี่ยมีอำนาจไปตั้งกรรมการสอบสวนเขาไหมถ้าคุณไม่มีอำนาจตั้งนะคำสั่งอื่นๆนะ ที่จะไปตั้งกรรมการสอบสวนเขาที่จะไม่ให้เขาออกจากราชการไว้ก่อนนะ
ครับ
มันผิดหมดเลยหรือกรรมการสอบสวนตอนนี้นะ
เอาละ
ยังจะต้องชะลอการสอบสวนไว้เลยเนี่ยถ้าเป็นผมนะ
ครับครับ
ไปบุมบามบุมบามรีบสรุปไปแล้วเดี๋ยวตัวเองโดนไปด้วยต
โอเค้ครับเดี๋ยว
องรอฟังคำสั่งของศาลปกครองเนี่ยนะ
ครับ ครับอันนี้เป็นสารตั้งต้นเอาละโอกาสหน้าเรียนเชิญท่านเสรีพิสุทธิ์ใหม่นะครับวันนี้รบกวนตามนี้ก่อนนะครับท่านครับขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับครับครับขอบคุณครับครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ก็ดูเหมือนว่า ถ้าตามคำ ความเห็นนี้นี่ก็ยังมีโอกาส
หมายถึงที่จะกลับมาเป็นรองผบ.ตร.กลับมาเป็นตำรวจ
สงครามยังไม่จบ ก็อีกยาวไกล
ค่ะ
ต้องอดทนกันแหละและอดทนและรอคอย
แต่ดูจากเรื่องคลิปหลุดเนี่ยเหมือนกับในมุมของท่านเสรีจะมองว่าท่านสุชาติเองก็อาจจะเหนื่อยหลังจากนี้เพราะอาจจะโดนร้องได้
นะ อาจจะโดนร้องได้แต่ว่านั่นแหละครับแต่ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็เชื่อท่านวันนอร์นะ ว่าบิ๊กโจ๊กไปจริง
แม้บิ๊กโจ๊กจะให้การภาคเศษนะเอาละความจริงมันมีหนึ่งเดียวค่ะมันต้องมีคนโกหก
โอ้โหความโจ๊กมีหลายด้านเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่